ครับก็วันนี้ก็วันเกิดคุณพ่อผมครับ
โอ้พิเศษเลยทีเดียว
โอ
ใช่
้
วันนี้ก็เลยอยากจะอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ Happy birthday to you ไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อไปไปแล้วเหรอ อ๋อไปรอแล้วครับ
อ๋อวันนี้วันคล้ายวันเกิดคุณพ่อเนาะ
โอ้
ครับ
เรียกว่าจะต้อง
อยากให้ทุกคนร้องเพลงไหมนิดนึงไหม
รอมาเลย
ร้องให้คุณพ่อเลยนะฮะบางคนบอกว่าอยากเป็นให้เป็นพ่อตาจังเลยอย่างเงี้ย
ใช่มา
โอ้ ตีสนิทไงแอบตีสนิทเออ
บางคนบอกอยากให้แบบเนียนๆไปอย่างเงี้ยนะฮะเราจะนี่ James จะถ่ายรูปด้วย
จะถ่ายคลิปให้พ่อดูครับ
ครับผมนะฮะเราจะมาร่วม birthday ให้กับคุณพ่อของ James จีกันนะครับหนึ่งสองสาม Happy birthday รอบเดียวไหม
นี่นี่นี่โอ้
Happy birthday to คุณพ่อครับ เย้
ต้องบอกว่าเป็นงานอีเวนท์ที่มีการ birthday คุณพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะโอ้แฟนคลับ
ขอบคุณมากมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
มีผู้มาร่วมงานและสักขีสักขีพยานเป็นพันโอ้
ครับผม ใช่นะครับ